มาคู่เอกของรายการครับศึก RWS ครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์ครับนักชกจากไทยครับวันนี้ปะทะกับ
เจ้าเสือใหญ่ กาก้า
ยอดมวยทางกัมพูชาครับ
ทางกัมพูชาได้
ด้านของกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรครับวันนี้ต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับคู่นี้ครับ สองครั้งล่าสุดที่เจอกันมานี่ผัดแพ้ชนะกันมาคนละครั้งครับ ครั้งนี้เป็นแตกหักภาคที่สามครับ ไฟแรกนี่เจ้าเสือใหญ่ครับเอาชนะมาก่อนครับในศึกอมรินทร์ช้างมวยไทยเกียรติเพชรครับไฟนั้นก็ ต้นต้นนี้กาก้าออกนำไปก่อนแต่ว่าช่วงปลายมาโดนจังหวะเตะก้านคอเข่าลอยไปครับก็อาการซึมครับพลิกแพ้ไปในไฟนั้นก่อนที่ครั้งล่าสุดนี่กาก้าจะมาแก้มือเอาชนะที่ช่องเจ็ดแล้วครับ มาดูครับ เจอกันวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ครับ ก่อนชกนี่เป็นทางด้านของเจ้าเสือใหญ่ครับได้เปรียบอยู่ประมาณ สามสอง ครับแฟนมวยครับ โอ้ย
หวนได้ไวครับ เข้าครับ
รูปร่างช่วงชกคู่นี้นี่แม่มันปาดหัวตัวเท่าจริงๆครับ
อาวุธนะครับ มวย
รูปร่างช่วงชกใกล้เคียงกันมากแล้ววันนี้ต้องดูครับว่าจะเห็นลูกกระโดดสลับเข่าลอยของเจ้าเสือใหญ่หรือเปล่าครับ แต่ผมเชื่อว่าเตรียมมาแน่นอนแหละครับวันนี้ครับแต่ว่าจะได้ใช้จังหวะไหนแค่นั้นเองครับคอยจับตาดูครับแฟนมวยครับ
น้องครับ เจ้าเสือใหญ่ครับโดนเข่าลอยน็อก ปันทองครับนักชกไทยไปแล้วนะครับ
โอ้ย
กาก้านี่คนมวยไทยนะครับผมแล้วก็ ต่อยในเมืองไทยมานานแล้ว เคยไปชกในวันแชมเปี้ยนชิพมานะครับผม
โอ้ยโอ้ย
เจาะยาง ยางแตกไปนะครับ
ตี
นี่เป็นนักต่อยที่
กาก้าแทง
ที่
กดแทงครับโอ้ย
น่าจะ
กรรมการเตือนกาก้าครับนี่จังหวะไปปัดขากระโดดเข่าลอยมาแล้วครับนี่
ไทย หาจังหวะดีๆครับเข่าลอย เข้าหากาก้าครับกับเจ้าเสือใหญ่เจ้าเสือใหญ่นี่กางเกงสีดำนะครับผม
ตอนนี้กาก้าดูว่ายังใจเย็นอยู่ครับ
วาง
โอ้บางแข้งซ้ายโดนหมัด สับศอก
ออกเข้าไป ว่า
โอ้
เหยียบขาล้มครับแม่แต่ว่าเด้งขึ้นมาทันนะ ว่า กีฬาเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่โบราณ
โอ้โห
ค่ายสอเดชพันธ์ครับผม นี่ก็น่าสวยครับ นักมวยไทยนะครับผมค่ายที่อยากอนุรักษ์แม่ไม้มวยไทยนะครับสูตรเด็ดครับ
เอกาก้าพยายามที่จะ ถอยตั้งรับครับส่วนเจ้าเสือใหญ่พยายามบอกให้ขยับเดินหน่อยครับ
นี่ครับ
ถอยเยอะจนเกินไปครับเดี๋ยวเกมไม่สนุกหมดยกแรกครับ คะแนนของยกหนึ่งครับเป็นกาก้าชนะสองต่อหนึ่งเสียงครับแม่สนุกแล้วครับแบบนี้ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อยกที่สองครับ ลุ้นกันต่อครับยกที่สองครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์มุมแดงครับจากไทยครับเจอกับกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรจากกัมพูชาครับมุมน้ำเงินครับ ยกแรกก็อย่างที่เห็นคะแนนเลยครับเป็นกาก้าชนะไปสองต่อหนึ่งเสียงครับ แต่ว่ายกที่สองยกนี้นี่ผมเชื่อว่าเจ้าเสือใหญ่น่าจะเปิดเกมเดินเร็วขึ้นแล้วครับเพราะว่ายกแรกนี้ตกเป็นรองครับ ชมเกมบนเวทีเลยครับ โอ้ย โอ้ โห เจ้าเสือใหญ่เข้าไปขวางหน้าได้แทงไม่ถนัดครับ โอ้ยโดนหมัด ตี กาก้า โอ้ย ช่วงปลายๆยกที่สองครับก็เริ่มทำได้ดีขึ้นครับทางด้านเจ้าเสือใหญ่ครับ โอ้ยโดนแข้งขวาครับ โอ้ย หวาดเสียวแลกบัตรกันมาสักครู่นี้ครับ มาดิ วันนี้กาก้ามานิ่งเหลือเกินครับดูครับหมดยกที่สองครับ
ครับดูว่ากรรมการให้คะแนน
เดี๋ยวรอลุ้นคะแนนครับ
ตอนนี้ถือว่า
คะแนนครับ
สถานการณ์เจ้าเสือใหญ่ไม่ค่อยดีนะฮะ
ยกที่สองเป็น ทางด้านของ กาก้าครับชนะไป ตอนนี้ได้สองต่อหนึ่งเสียงแล้วครับลุ้นกันต่อครับยกที่สามสุดท้ายแล้วครับ ลุ้นต่อยกที่สามสุดท้ายครับ เจ้าเสือใหญ่สอเดชพันธ์แดงครับกาก้านายกกุ้งเมืองเพชร อย่างที่เห็นคะแนนนะครับแฟนไปครับสองยกนี่เจ้าเสือใหญ่ตกเป็นรองครับ
ให้ได้นับเป็นอย่างน้อยครับถึงจะ
ดูว่ายกนี้นี่จะเร่งเอานับได้ไม่ได้ครับ
ให้
มาเลยครับ
แล้วครับ
อุ้ย
ครับ
สับ
ที่บอกครับ ไม่มีอะไรจะเสียของเจ้าเสือใหญ่ นับให้ได้เป็นอย่างน้อยครับ
อุ้ย
เดินลุยครับโอ้โห
แอบกาก้านิ่งจังเลยครับวันนี้ครับดูครับ
เจ้าเสือใหญ่สามารถ
ดูครับโอ้ยเข่าขวาครับโดนเต็มๆครับ แม่แต่ว่าศอกครับของทางเจ้าเสือใหญ่ก็พยายามที่จะ เร่งนะครับ
ลุยตั้งแต่แบบนี้แต่ยก
โอ้โหนี่ยกสามนี่ลืมเข่าลอยไปเลยหรือเปล่าครับเจ้าเสือใหญ่ครับ
เร่งยกสามจะทันขึ้นไหมครับ ต้องให้ได้อย่างน้อยหนึ่งนับครับ
ดูครับงัดศอกไปครับ
จะมีโอกาสได้เสมอครับ
ศอกกลับไป เหลืออีกหนึ่งนาทีครึ่งครับดูว่า จะเร่งมานี่ครับกรรมการต้องเตือนครับหน่อยหนีเยอะจะเกินไปครับกาก้าครับ โอ้ยก้านคอครับ แต่ว่าน้ำหนักไม่มีครับแม่น่าเสียดายครับโอ้ย ตี ซับ โอ้โดนเหมือนกันครับเจ้าเสือใหญ่ครับมา โอ้โห
ได้ครับโอ้โห
กระโดดเข่าลอยไม่โดนครับแม่
ยกสองนี่ออกมาลุยแบบนี้นี่มัน โอ้โหนี่ฮะโอ้โห
สับ
ยอมฮะ
โอ้
ไม่ดีครับ ว่า นี่เซฟแล้วครับว่าคะแนนนำไปสองยกแล้ว
ช่วงท้ายปลายยกแล้วครับ อ่าวันนี้กาก้าต่อยเนียนตาเหลือเกินครับดูครับ
ว่ายกนี้เจ้าเสือใหญ่ก็เดินลุยเดินทำครับ
แต่ความตั้งใจก็สูงครับเจ้าเสือใหญ่แต่ว่าดูแล้ว
แต่ถ้าตั้งใจทำแบบนี้ตั้งแต่ยก
ดูว่า จังหวะของกาก้าดีกว่าครับ สับศอกซ้ายครับ
ว่าสถานการณ์ดีกว่าครับของทางกาก้าครับ
โอ้ ย
ท้องครับเอาจะ มองร่วงอีกคนหรือเปล่า แหมไม่น่าจะทันครับผมกีฬา
อาจจะ
ยกนี้น่าจะเป็นฝั่งที่ทำได้
จอดสุดท้ายครับสั่งลาครับโอ้โห เดี๋ยวรอชูมืออย่างเป็นทางการครับแฟนมวยครับ โอ้นี่กาก้าแดนโชว์เลยครับดู ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเป็นกาก้านายกกุ้งเมืองเพชรครับ ตอกฝาโรงในไฟที่สามไปแบบขาดลอยเลยครับแม่ แสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้า เสือใหญ่ครับวันนี้ถือว่าทำเต็มที่แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับแฟนมวยครับ เดี๋ยวรอดูคลิปรวมผลสรุปรวมให้อีกทีนึงครับเดี๋ยวยังไงฝากกดติดตามด้วยครับช่องคนคอมวย Official ครับแฟนมวยครับ